ชมค้างคาวครับดูค้างคาวเยอะมากบินออกมาเป็นสายเป็นสายเลยครับ โอ้ ดูครับเนี่ย โอ้สวยงามครับเพื่อนๆดูครับ ดูนู่นฝั่งนู่นครับ ดูค้างคาวครับวันนี้ให้ชมค้างคาวครับดู อืม เป็นสายเป็นสายไปนู่นเลยครับนู่นดำๆนู่นครับออกจากถ้ำครับ อืมนู่นครับเป็นสายดำๆเนี่ยครับ เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยบนหัวนี่ครับ บู นะครับ นี่ครับไม่ เยอะไหมครับเพื่อนๆดูครับอ้าวไม่เห็น เออเนี่ย เออดูครับ สวยงามครับผมดู นู่นไปนู่นเลยครับ